สวัสดีครับน้องๆหนูๆครับวันนี้มีโฆษณาเก่าๆมาให้ชมนะครับยาทำใจหลายๆคนรู้จักไหมครับ ต่อไปเป็นแฟนต้ารสน้ำส้มนะครับอันนี้หลายๆคนก็คงน่าจะรู้จักนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนโฉมไปแล้วนะครับ เซเว่นอัพ ตัวนี้ก็สดชื่นนะครับหลายๆคนก็คงไม่เคยเห็นแล้วครับ โคคาโคล่านะครับตัวนี้ก็อร่อยนะครับ แล้วก็ยังมีสื่อโฆษณานะครับโคคาโคล่า ชื่นใจที่สุดนะครับ วิเศษนิยมนะครับอันนี้สำหรับ หลายๆคนที่เลือกใช้นะครับ วิเศษนิยม แทตตากูนะครับอันนี้สำหรับไว้ปะแป้งนะครับไว้ปะหน้าตอนเช้านะครับ DDT ตาหัวไก่สำหรับเติมแก๊สนะครับ แม่โขงสุราไทยนะครับ ตัวนี้ก็หลายๆคนรู้จักครับ สายฝนนะครับอันนี้เป็นบุหรี่เก่านะครับ อันนี้สมัย 6 ตุลา 2519 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นมิตรชัยบัญชาตายนะครับตกเฮลิคอปเตอร์นะครับอันนี้เป็นข่าวโด่งดังในสมัยนั้นครับ รอยัลเยลลี่นะครับบีเนเจอรัลนะครับสำหรับหลายๆคนที่ชอบ สตรีสารนะครับหลายๆคนก็คงจะไม่เห็นแล้วนะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอวัลตินนะครับดื่มทุกเช้าสดใสแข็งแรงอันนี้แน่นอนครับ อันนี้แรกๆเลยนะครับโอวัลติน ต่อไปเป็นรสใหม่ดื่มได้รสสดทุกเมื่อนะครับตามะลินะครับ นิเวียนะครับสำหรับคนที่ชอบ ทานิเวียนะครับ สบู่ลักนะครับเลือกหรือยังครีมน้ำนมนะครับอันนี้ หอมสดชื่นครับ โจ๊กคนอนะครับ อิ่มอร่อยปรุงก็ง่ายโจ๊กคนอ ไมโลนะครับ เก่งทุกสถานการณ์ต้องไมโล ขอบคุณเทนโซพาร์นะครับหลายๆคนเรียกว่าเพนโซพาร์แต่ชื่อจริงๆชื่อเทนโซพาร์นะครับ บาจานะครับ คู่ใหม่ใส่ทนทานต้องบาจานะครับหลายๆคนชอบในสมัยเรียนนะครับ ลูกอมตาเซี่ยงไฮ้นะครับอันนี้